สาธุพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาโฮมตุ้มบังเหตุโรคาอย่าให้มีภัยสังแลนกลุ่มมาไข่ซับพระภัยให้ไกลเสียงอันตรายให้ไกลห่าง มือนี้ยายสำอางคนนี้ก็ได้นำพี่น้องได้มาเบิงสิ่งที่เล่นลับสิ่งที่บ่เคยเห็นสิ่งที่บ่เคยพ้อให้พี่น้องได้มาเบิงมาพ้อนำกันมือนี้ก็ขออย่าให้มีอันตรายภัยอันไหนเลยนำพี่น้องได้มาเบิงตรงนี้สถานที่มองนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกมองหนึ่งที่ทุกท่านอาจสิมองบ่เห็นแต่ว่ายายสำอางมองเห็นแล้วก็เลยนำมาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เบิ่งแล้วก็สิฮู้เบิ่งแล้วก็สิเข้าใจสิ่งนี้มันมีอีหลีบ่ มันมีจริงไหมนั่นก็สิคิดเพราะฉะนั้นอยากให้มาฮู้อยากให้มาเห็นอยากให้มาเบิ่งด้วยตัวเองครับสิ่งที่บ่คาดคิด สิ่งที่ท่าน บ่เคยเห็นสิ่งที่ท่านบ่เคยพ้อมันมีอีหลีมันเกิดขึ้นอีหลี อากาศเย็นๆมีน้ำไหลตรงซอกหินออกน้ำมาแล้วก็มีป่าไม้โอ้ยอุดมสมบูรณ์เย็นเย็นทั้งกายเย็นทั้งใจยายก็เลยอยากให้มาเห็นเอามาให้เบิ่งเบิ่งดีๆก็สิเห็นเบิ่งดีๆก็สิพ้อ คนมีบุญ ถ้ามาแล้วมาพิสูจน์ด้วยตัวเองมาเห็นมาพ้อแล้วก็สิได้ได้สิ่งดีๆกลับไปคนที่บ่มีบุญก็สิบ่ได้ ถ้าเป็นคนที่มาเฮ็ดสิ่งบ่ดีเฮ็ดสิ่งที่บ่บ่ควรเฮ็ดสิ่งที่บ่งามเจ้าก็สิได้รับความทุกข์ความทุกข์ตลอดไปเพราะฉะนั้นถ้ามาแล้ว ถ้ามาเห็นแล้ว ก็เฮ็ดสิ่งที่ดี เฮ็ดสิ่งที่งามๆเจ้าก็สิได้แต่ความสุข นั่นถ้าบ่มาพิสูจน์ถ้าบ่มาเบิ่งด้วยตัวเอง เจ้าสิบ่ฮู้เลยว่ามันมีอีหยังมันมีสิ่งที่เร้นลับแบบไหน มันมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิด มันมีอันนั้นอันนั้นจึงมีเนี่ย มันต้องมาคิดต้องมาเบิ่งมันต้องมาเห็นด้วยตัวเองยายได้ถ่ายวิดีโอยามกลางเว้นนะนี่ บ่กล้ามาถ่ายยามกลางคืน ที่มาถ่ายให้เบิ่งนี่คือมันเป็นบรรยากาศยามกลางเว้น นี่มันเป็นนาแล้ง น้ำมันก็น้อยลงจักหน่อย แต่ว่าอากาศก็เย็นสบายดี เป็นทลานหิน พักผ่อนหย่อนใจนี่เย็น นี่ที่เย็นทั้งกายเย็นทั้งใจ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตชีวาเฮา ดังนั้นถ้าอยากฮู้อยากเห็นเนี่ยมาเบิ่ง มาเบิ่งด้วยตัวเอง มาพิสูจน์ด้วยตัวเอง ว่ามันมีดีบ่มันมีจริงบ่ ยายการันตีได้ ยายกล้าเว้า ยายกล้าว่า บอกให้พี่น้องทุกคนเนี่ยได้สัมผัสด้วยตัวเองเลย ว่าหม่องนี้ มันเป็นหม่องที่ดี เป็นหม่องที่มีจริงอีหลี บ่เชื่ออย่าลบหลู่ ลบหลู่บ่ได้ ลบหลู่สิ่งนี้บ่ได้ เพราะว่าสิ่งนี้มันมีตั้งแต่บรรพบุรุษ มันมีแต่โดนมาแล้ว จังได้นำมาให้เบิ่งกัน เอาถ้าอยากฮู้ได้มาเบิ่งเด้อ ที่ชื่อว่าแก้มมะค่าท่าผีหลอก แก้มมะค่าท่าผีหลอก ตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา